นี่นะคะลุงบีมนะคะจะไปเซ็ตผมให้พี่ยุฮะ ซุปตาทำให้เลยนะ
เอาอีกมา
เอาอีกไหมมาผมเยอะไง
นี่ฮะใช้แว็กซ์เด็กด้วย
โอ้โห โอ้โหรู้ด้วยนะ
โอ้โห
รู้ด้วยนะเอ้ย
ยุโอ้โห นอนอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ยังไม่เสร็จก็หล่อแล้วเว้ย
เออเหอ
นี่
ทำอะไรเนี่ย
เยอะ
โอ้โหโอ้โห หล่อยัง หล่อยังฮะลุงบีมฮะผมหล่อยังฮะ
โอ้โหหล่อจัง โอ้หล่อจังเลย
อ๋อเทคนิคคือการขยำ
อยู่เฉย
<laughs> นี่แหละ
โอ้ย ขยำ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 หัวนิดนึง
เออต้องขยำขยำไงคะ อ๋อหล่อแล้วเห็นไหมลุงเขาเซ็ตให้ทุกคนเลยนี่พี่ทีก็เซ็ตแล้วนะ
เป็นแว็กผสมเหงื่อ
เออทำไมดูหัวรีบๆจังเลยฮะอ๋ออันนี้เป็นเวทลุก
เป็นเวทลุกเวทลุก
หัวแบบมีธุระ
มี
หัวรีบ
ดู แล้วพี่ยุว่าพี่ยุยังไม่ค่อยเซ็ตเลยลุงมาต่อเร็ว
ก้นอยู่เฉยเลย
เด็กก็งี้แหละฮะช่างนี่ใจร้อนจริงๆเลยอ่ะ
อยู่ไปไหนมานี่
เออนี่
ลูกหนีบไว้เลยดีกว่าเอ้ย
ให้ลุงหนีบไว้สิ
หนีบไว้เลยไอ้ขอเซ็ตผมก่อนแล้ว
พี่ พีอยากรู้อยากเห็นด้วยแล้วตอนนี้ โอ้โห
โอ้ย
พี่พีต่อคิวอยู่พี่พีต้องต่อคิวนะช่างยังไม่ว่างนะคะ
แว็กหมดมือแล้ว
เอาอีกไหม
เล่นละ
แล้วพี่พีอ่ะพี่พีต้องส่งอะไร
อุ้ยใครหล่อยกมือขึ้นโอ้โหหล่อจังเลยเขินโอ้ยโอ้โหหล่อ
หล่อยังคะ เขินจนต้องเอานิ้วจิ้มปากเลย
โอ้หล่อจังเลย
ถ้าเขินของพี่ยุถ้ากินนิ้ว
โอ้
เอ๋ เดี๋ยวดูสิแล้วตรงนั้นใครทำอะไรอยู่นะ อ้าวหนุ่มที่ไหนมาแว้นมอเตอร์ไซค์บ้านเราล่ะเนี่ย น้องพีระวัง แล้วคนนี้อ่ะน้องพี น้องพีเล่นหนอนหนอนเหรอคะ อ๋อไม่เล่น เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีใครคะเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
Wash your hand Wash your hand
Wash your hand ถ้า wash your hand ขี่เฟอร์รารี่ร้องไง The horns on the bus go ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ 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 ตึ๊ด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 อุ๊ยเสียงตด
เอาหัวลงเหรอ
พี่เยอะ แมวเหมียวร้องไงคะ หมา อ้าวตุ๊กแกร้องไงคะ อ๋อแอ ไก่ไก่
เต่าร้องไงอ่ะ
เต่าร้องไง โอ้นั่นนกลูกเต่ามันไม่ร้องหรอกอย่าสอนลูกสิห่วงจริงเลย เออ บ้องหนึ่งไง
โอ้ย
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อย
บ้องหนึ
โป้งเหน่ง่ค่อย
ง
อ่ะรักรักรักทำยังไงรัก
รักกันไง
รักยังไงคะ
ไหนวิธีรักน้องๆอือหืออือหือ
ปวดหัวเหรอนะถ้าปวดหัวไม่ใช่เหรออ๋อ ไหนเมื่อกี้หนูทำปากจุ๋ไงลูกจู่ๆอ่ะเมื่อกี้
อือหือ
อ้าวทำไมพวกหนูตัวเท่ากันเลยอ่ะ2 ขวบกับ1 ขวบเนี่ย
ความกว้างนะแต่ความสูงไม่ใช่
ความสูงยังอีกนิดนะฮะ
ไปแล้วห้ามไปแล้วฝั่งโน้นแต่ไม่เอาแล้ว
นี่ขนาดตะหลับอยู่นะเนี่ยถ้าลงมาพร้อมกันนี่บันเทิงเลยค่ะ เป็นจับปูใส่กระด้งเลยตะตื่นแล้ว สองแฝดน้องว่าไงคะ ยังไงโอโอรักโอรักพี่ รักพี่ยังไงคะ ป้องเหน่งยังไงป้องเหน่ง
น้องพี่โป้งเหน่งยังไงครับโป้งเหน่ง
เอาป้องเหน่งโอ้โอ้โอ้ป้องเหน่งโอ้ยน่ารักจังเลย
รัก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 ทำยังไงลูก
ว้าย อะไรคะอะไรคะเฮ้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  ตะลงมาแล้วตะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังอยู่ตรงนี้เหรอคะอะไรยังไงคะ สามหนุ่มสามหนุ่มสามมุม โอ้โห แล้วคุยกับน้องด้วย คุยอะไรกันคะ ป้องเหน่งโอ้ไม่มีใครป้องด้วยต้องมาป้องกับพี่หนอนโอ้
ดู
ป้องกับพี่หนอน
โป้งเหน่งนี้มาโป้งเหน่งพี่นุช
โอ้ป้องเหน่งป้องเหน่ง
เอาโป้งเหน่งเร็วเร็วเอาโป้งเหน่งโป้งเหน่ง
อ๋ออ๋ออ๋อมี โอ้โห